สวัสดีค่ะ ครูไอมาแล้วค่ะ วันนี้นะคะ ก็เป็นอีกหนึ่งนะคะไลฟ์บอกว่านะคะ บอกเลยว่า <laughs> ไลฟ์นี้ แนวโน้มมาดูกันค่ะ นี่มันจะสิ้นปีแล้วนะคะ มาดูกันว่าอสังหาตัวไหนนะ ช่วงนี้มาแรงแล้วก็ขายดีขึ้นเรื่อยๆ บอกเลยว่าอันนี้นี่ โอ้โหนะคะ และมาดูปัจจัยกันด้วยนะคะ ว่าทำไมมัน เอ่อ อสังหาตัวนี้ถึงขายดีนะคะ วันนี้มาในเรื่องของอสังหานะคะวันนี้ใครที่ติดตามอยู่นะคะ
นี่โอ้โห
ก็บอกเลยว่านะคะ ไม่ควรพลาดนะคะ เพราะว่านี่จะสิ้นปีกันแล้วนะคะ มาอัปเดตกันนะคะ โอ้โห ช่วงนี้นี่ อสังหาตัวนี้นี่บอกเลยนะคะ ขายดีจริงๆนะคะ เพราะมันมีบางสิ่งบางอย่างที่ทำให้อสังหาตัวนี้ขายดี นั่นหมายความว่าผู้คนนะคะ ต่อให้ในภาวะวิกฤตแบบนี้ก็จริง แต่อสังหาตัวนี้ยังคงขายดีและขายดีขึ้นเรื่อยๆ และมีแนวโน้มว่านะคะขายดีถาวรนะคะ เพราะ เพราะนะคะ มีเหตุผลของการเปลี่ยนแปลงนะคะ มาดูกันวันนี้นะ มี มีอยู่ มีอยู่สามอสังหาและเป็นอสังหาเดียวด้วยนะคะ แต่เป็นแต่ละประเภทประเภทมานะคะ วันนี้จะแยกให้นะคะ มาดูกัน ใครเจอไลฟ์นี้คุณโคตรโชคดีนะคะ วันนี้อสังหานะคะ ก็ยังคงไปได้เรื่อยๆ และนะคะ อสังหาที่ครูจะแบ่งปันวันนี้เนี่ย เป็นอะไรที่บอกเลยว่ายังคงขายดีขึ้น และแนวโน้มนะคะ ขายดีขึ้นถาวรด้วยนะคะ เพราะนะปัจจัยต่างๆเนี่ย บางทีปัจจัยนะคะ ที่จะทำให้อสังหาตัวนี้ที่ครูจะแบ่งปันวันนี้เนี่ยขายดีเนี่ย มาดูกันนะคะ ว่าทำไมอสังหาตัวนี้ในภาวะวิกฤตแบบนี้ แต่ทำไมยังคงขายดีขึ้นอยู่ล่ะ เออนะคะ ขายดีขึ้นเรื่อยๆด้วยนะคะไม่ธรรมดาเลย
ขายดีเนี่ยมาดูกันนะคะ
เพราะฉะนั้นวันนี้
ว่าทำไม อสังหาตัวนี้
ใครเจอไลฟ์นี้คุณโคตรโชคดีนะคะ มาอัปเดตเรื่องอสังหากัน นี่จะสิ้นปีแล้วนะคะ อสังหาก็ยังคง ถ้าพูดกันบ้านๆ <laughs> อสังหาคงยังคงฆ่าไม่ตายนะคะทุกคน เพราะฉะนั้นอยากจะบอกทุกคนว่าไลฟ์นี้เป็นหนึ่งไลฟ์นะคะ ที่ทำให้คุณนั้นได้นะ ได้รู้ด้วยนะคะ และวันนี้ใครเล่นอสังหาอยู่ หรือเป็นนักเล่นอสังหาอยู่ คุณต้องรู้นะคะ ไลฟ์นี้นี่เป็นอีกหนึ่งไลฟ์ที่เป็นข่าวนะ ที่จะเขาเรียกว่าเป็นข้อมูลนะ ที่จะมาอัปเดตให้คุณได้เป็นอย่างดี ว่าวันนี้ถ้าใครนะเป็นนักเล่นอสังหา ถ้าวันนี้กระโดดลงมาเล่นนะ อสังหาตัวนี้เนี่ย มันจะช่วยคุณนั้นทำกำไรนะ บอกเลยว่าได้เรื่อยๆ เพราะช่วงนี้นี่ แม่นะคะ ยังคงได้รับนะคะ การสน เขาเรียกว่าไม่ใช่เชิงสนใจ คือได้รับการ ซื้อนะคะ ซื้อหานะคะ จากลูกค้าเนี่ยเยอะมากเลยทีเดียว ไม่ว่าจะมีราคานะคะ ราคาใช่ว่าจะ จะถูกนะ ครูบอกเลย เพราะฉะนั้นมันมีปัจจัยหลายๆปัจจัยนะคะ ที่ทำให้นะอสังหาที่ครูจะแบ่งปันในวันนี้นั้น เปลี่ยนแปลงไปตามยุค เปลี่ยนแปลงไปตามสมัย และเขาเรียกว่าอาจจะตอบโจทย์นะคะ ในการที่จะซื้อหาของลูกค้านั่นเอง เพราะฉะนั้นวันนี้ไลฟ์นี้เป็นหนึ่งไลฟ์ที่เป็นไลฟ์พรีเมียมนะคะ สวัสดีทุกคนด้วยนะคะ วันนี้มาค่ะนะ สวัสดีวันต้นเดือนนะ เริ่มขึ้นต้นเดือนใหม่กันนะคะ ก็อย่าลืมนะคะ <laughs> ช่วงนี้นะคะ แม่เผลอแป๊บเดียวนะ จะสิ้นปีกันแล้วนะคะ ดูแลรักษาสุขภาพกันด้วยนะ วันนี้ครูก็เป็นคนหนึ่งนะ ก็เป็นกำลังใจให้กับทุกคนเสมอๆ เพราะฉะนั้นวันนี้นะคะ ไลฟ์นี้ก็จะเป็นหนึ่งไลฟ์เช่นเดียวกันนะ ส่งพลังนะคะ ขอให้นะ ผ่านเรื่องราวนะ ที่เกิดขึ้นเกิดขึ้นอยู่ณช่วงเวลานี้เนี่ย ให้กลับสู่เหตุการณ์ปกติในเร็ววันนะคะ เป็นกำลังใจกับทุกคนนะคะ ไม่ว่าจะโควิด ไม่ว่าจะน้ำท่วมหรือนะคะ สถานการณ์ใดๆก็แล้วแต่ที่นะคะยังคงนะ ยังไม่ปกติอยู่ ก็ขอให้กลับมาเป็นปกติในเร็ววันนะคะ ขอบคุณทุกคนนะคะ ที่เข้ามาติดตามรับชมกันเนาะ วันนี้มาค่ะ วันนี้ครูอยากจะบอกว่านะ ไลฟ์นี้จะทำให้ใครนะที่กำลังจ้องมองนะในเรื่องของการลงทุน คุณจะได้รู้ค่ะ ว่าวันนี้ถ้าลงทุนสิ่งนี้ไปแล้ว คุณจะสามารถทำกำไรได้หรือเปล่า บอกเลยว่าได้อย่างแน่นอนนะ สวัสดีทุกท่านเลยนะ วันนี้มาค่ะนะคะ เป็นอย่างไรกันบ้างนะ แม่นับเป็นวันศุกร์แห่งชาติ และเป็นวันศุกร์ต้นเดือน เป็นวันศุกร์ที่นะ เป็นวันรวยมหารวยด้วยนะทุกคนนะ ใครที่เป็นชอบเป็นนักลงทุน ครูก็เป็นคนหนึ่งนะ เป็นนักลงทุนนะ ลงทุนเล่นอะไร เล่นเล่นหวยนะ เออ ลงทุนเล่นหวยนะ ซื้อหวยหรือซื้อลอตเตอรี่อะไรอย่างนี้นะ เพราะฉะนั้นนะ เป็นคนเป็นนักเสี่ยงโชค เออ นะคะ ก็จะซื้อแต่ลอตเตอรี่นะคะทุกคน เพราะฉะนั้นครูก็เชื่อแน่ว่านะคะ วันนี้ใครก็ตามที่เป็นนักเสี่ยงโชคก็ขอให้นะคะ ทุกคนนั้นได้รับความโชคดีนะ มีโชคลาภกันนะคะ เพื่อที่จะนะ หลายๆคนก็บางคนนะคะ คือซื้อแต่พอดีนะคะทุกคน อย่าไปงมงายว่า เอ้ย โหนะ ซื้อจนอะไรแบบนี้นะ เป็นการแค่คนเรานะคะ คือทุกสิ่งทุกอย่าง เงินทองนั้นจะมั่งคั่งร่ำรวยนั้นต้องมาจากการที่ลงมือทำอะไรบางสิ่งบางอย่างนะคะ ในการที่จะประกอบอาชีพสัมมาชีพ <laughs> คืออาชีพสุจริตนั่นเองนะคะ แต่ในการที่นะลงทุนเสี่ยงมันก็เป็นเรื่องที่ เป็นความเชื่อและก็เป็นความชอบส่วนตัวของแต่ละบุคคลนะคะ ก็ก็ขอแค่ว่าอย่าแบบนะเอาเงินไปทุ่มซะหมดนะคะ
ก็เป็นความชอบส่วนตัว
อย่าลืมนะคะ เพราะว่าการลงทุนทุกการลงทุนนั้นมักจะมีความเสี่ยงนะ เสี่ยงถูกและไม่ถูกเข้าใจไหมคะ เพราะฉะนั้นนะ ถ้าถูกก็ดีไปนะ ก็เป็นเรื่องที่น่ายินดี แต่ถ้าเมื่อไหร่ก็ตามที่เวลาถ้าเกิดไม่ถูกล่ะ เออ นะคะ เราต้องคิดด้วยนะคะทุกคนนะ เหรียญมีสองด้านเสมอ เพราะฉะนั้นวันนี้ไม่ใช่ว่าเอาเงินนะคะไปลงทุนซะหมดนะ จงกระจายความเสี่ยงนะ เพราะว่าการลงทุนนั้นมีหลายประเภท เพราะครูก็มาแบ่งปันเสมอๆนะคะ ในเรื่องของการลงทุน ไม่ว่าจะลงทุนในกองทุนอสังหา นะ กองทุนรวมอสังหา หรือจะเป็นหุ้น เป็นอะไรก็แล้วแต่ มันสามารถช่วยคุณกระจายความเสี่ยงได้ เพราะฉะนั้นวันนี้อยากจะบอกทุกคนว่านะคะ อย่าลืมนะคะ เงินที่หามาได้บางคนนี่นะ <laughs> เก็บเงินมาทั้งชีวิต แล้วมาทุ่มนะสมดอะไรอย่างนี้มันก็ไม่ใช่นะคะ ทุกการลงทุนมีความเสี่ยง แต่เสี่ยงที่สุดคือไม่ทำอะไรเลยนะคะ <laughs> ต้องทำอะไรทำอะไรด้วยนะคะ โอเค วันนี้นะคะมีอยู่นะคะบอกเลยนะคะสวัสดีทุกคนนะคะมาค่ะวันนี้ภาพชัดเสียงชัดกันไหมคะเดี๋ยวครูขอเช็คอีกสักรอบหนึ่งนะคะขอบคุณทุกคนนะคะที่เข้ามาติดตามรับชมกันเนาะวันนี้ก็เป็นในเรื่องของอสังหานะคะอสังหาตัวไหนกันนะที่มันมาแรงแล้วขายดีนะขึ้นในช่วงนี้บอกเลยว่าตั้งแต่ช่วงนี้เป็นต้นไปจนถึงปีหน้าก็ยังคงดีขึ้นนะคะยังคงดีขึ้นเรื่อยๆและคาดว่าน่าจะดีขึ้นถาวรนะคะเพราะอันนี้ได้รับการนะคะ confirm ยืนยันนะคะจากบริษัทนะที่เขาเรียกว่าเป็นผู้ขายอสังหานะยักษ์ใหญ่ของเมืองไทยนะคะเพราะฉะนั้นวันนี้อยากจะบอกทุกคนว่านี่เป็นเรื่องไม่ธรรมดาเลยนะคะและโครงการทุกโครงการของนะบริษัทเขานั้นครูอยากจะบอกว่าขายดีมากๆไม่มียอดตกเลยนะคะฟังแล้วนี่โอ้โหว้าวมากนะคะเพราะฉะนั้นวันนี้ใครก็ตามที่เจอไลฟ์นี้คุณโคตรโชคดีนะคะอืมโอเคนะคะมาดูกันวันนี้นะคะอสังหาตัวไหนกันนะที่ช่วงนี้มาแรงนะมาแรงแล้วก็ขายดีขึ้นในช่วงนี้และคาดว่านะในอนาคตก็ยังคงดีขึ้นเรื่อยๆทำไมอสังหาตัวนี้ถึงขายดีอยากรู้กันไหมคะอสังหาตัวนั้นคืออะไรนะคะอสังหาตัวนั้นครูอยากจะบอกว่ามันคือคือนะคะมันคือบ้านค่ะทุกคนบ้านค่ะบ้านมันเป็นอะไรคะทำไมคนถึงเลือกซื้อบ้านมันเป็นปัจจัยสี่เป็นปัจจัยสี่ที่ทุกคนนะคะยังไงก็แล้วแต่ชีวิตนี้นะจะต้องหาซื้อบ้านเพราะหลายๆคนนะคะก็เรียกว่าอยู่กันเป็นครอบครัวนะอยู่ครอบครัวใหญ่อะไรแบบนี้ก็อยากจะมีบ้านนะหลังแรกในชีวิตทุกคนแหละเออนะเพราะมันเป็นปัจจัยสี่และมันจำเป็นมากๆเห็นไหมคะปัจจัยที่ทำให้คนเลือกซื้อบ้านหนึ่งมันคือปัจจัยสี่นะและปัจจัยที่สองเป็นเรื่องของณเวลานี้ถ้าคุณสังเกตเห็นเขาเรียกว่าพฤติกรรมผู้บริโภคเปลี่ยนไปแล้วพฤติกรรมผู้บริโภคเปลี่ยนไปก็คือมีเกิดอ่าเขาเรียกอะไรเกิดช่วงโควิดเนาะหลายระลอกเหลือเกิน สามสี่ ระลอกแล้วเลยทำให้ผู้คนนั้นทำงานที่บ้านมากขึ้นอยู่กับบ้านมากขึ้นข้อที่สองคือพฤติกรรมผู้บริโภคเปลี่ยนนะคะอยากจะบอกว่าพฤติกรรมของผู้บริโภคนั้นมันเปลี่ยนแปลงไปนะคะเออนะคะเห็นไหมคะเนี่ยพฤติกรรมของผู้บริโภคนั้นเปลี่ยนแปลงไปแล้วและคาดว่านะคะน่าจะนะคะยาวไปเลยค่ะครูบอกเลยนะคะอะไรหลายสิ่งหลายอย่างเมื่อเราทำงานที่บ้านได้แล้วสามารถ connection เชื่อมต่อได้แบบทั่วเอ่อนะทั่วโลกอ่ะพูดง่ายๆด้วยการใช้อินเทอร์เน็ตยังไงก็แล้วแต่นะคะ การทำงานที่บ้าน work from home ก็ยังคงมีต่อไปเรื่อยๆ เพราะฉะนั้นบ้านก็ยังคงขายดีขึ้นเรื่อยๆ ไม่มีว่ายอดจะลดลงนะคะ บ้านมีบ้านแบบไหนบ้างนะ มีบ้านเดี่ยว บ้านแฝดนะคะ ทาวน์เฮาส์ เห็นไหมคะ บ้านเดี่ยว บ้านแฝด ทาวน์เฮาส์ สามบ้านเนี่ย บอกเลยว่า คือนะลูกค้าพูดง่ายๆว่า สามแบบนี้มันตอบโจทย์นะ อันที่สามคือการตอบโจทย์นะ ไลฟ์สไตล์ของลูกค้านั่นเอง เพราะลูกค้าแต่ละคนนะคะ อาจจะชอบทาวน์เฮาส์นะ เล็กๆหน่อย อ่ะ หรือจะเป็นนะ บ้านแฝดนะ บ้านแฝดอาจจะเป็นโอ้โหครอบครัวใหญ่หน่อยอะไรอย่างนี้นะ หรือจะเป็นบ้านเดี่ยว บ้านเดี่ยวที่มีคือพูดง่ายๆมีอาณาบริเวณนะ ถ้าเรารู้ เก็ตไหมคะ มีอาณาบริเวณกว้างใหญ่ มีที่จอดรถเนาะ หลายๆคันอะไรแบบนี้ ไม่ได้ราคานะ เป็นหลักสิบล้านขึ้น สังเกตไหมคะ เพราะฉะนั้นนะคะ ทั้งบ้านเดี่ยว บ้านแฝดนะคะ หรือทาวน์เฮาส์ คุณเห็นไหมคะ ลูกค้าเนี่ย สามระดับนี้นะคะ แบ่งเกรดกันชัดเจนเลย แบ่งระดับลูกค้านะ ชัดเจนมากๆ และราคานะคะ ของบ้านนั้น มันไม่ได้ต่ำนะ ราคาต่ำๆก็อยู่ที่เท่าไหร่นะ เรทต่ำสุดน่าได้อยู่ที่ สามล้าน สี่ล้าน ขึ้นจนถึงเป็นหลักสิบล้าน บ้านสามประเภทนี้ ช่วงนี้บอกเลยนะคะ ขายดีขึ้นเรื่อยๆ และคาดว่าจะถาวร เพราะยอดในการที่ลูกค้ามาจองบ้าน หรือซื้อบ้านอยู่นั้น มันไม่มีลดขึ้นลง มันเขาเรียกว่าอะไร ไม่มีลดลงเลยอะ มันมีแต่เพิ่มขึ้น บางทีนะคะ พฤติกรรมผู้บริโภคเปลี่ยนจริงๆ และไลฟ์สไตล์มันตอบโจทย์นะคะ คือบ้านที่สร้างเนี่ย ไลฟ์สไตล์ตอบโจทย์ลูกค้าอย่างมาก และที่สำคัญคือลูกค้าก็พูดง่ายๆว่านะ คือ <coughs> ขออภัยนะคะ เขาเรียกว่า บ้าน <coughs> ที่มีนะ ราคาต่ำๆ ลูกค้าไม่ซื้อค่ะ เออนะ แต่ลูกค้าจะเลือกซื้อบ้านที่นะ ราคาเขาเรียกว่ามันสมเหตุสมผล คือสมมุตินะ ตั้งราคาไว้ที่สัก อ่ะ แปดล้าน ห้าล้าน แปดล้าน สิบล้าน ลูกค้าเลือกที่จะซื้อบ้าน แปดล้าน หรือ สิบล้านนะคะ ราคาที่แบบต่ำลงมาถูกๆเงี้ย เขาไม่ซื้อ เพราะอะไรคะ ในการที่เขารู้ว่าเขาคู่ควรกับสิ่งที่ดีที่สุดนะคะ หลายคนอยู่กับบ้าน เพราะฉะนั้นบ้านเป็นอะไรที่เป็นทุกอย่างให้กับทุกคนน่ะ เก็ตไหม คือเป็นที่อยู่อาศัย เป็นที่พักผ่อนหย่อนใจ เป็นทุกอย่างให้กับครอบครัวแบบโหนะ ทำกิจกรรมก็อยู่ในบ้านเลยแบบนี้ เก็ตไหมคะ มันสามารถที่จะตอบโจทย์และทำให้เขามีความสุขมากขึ้น เพราะฉะนั้นลูกค้าวันนี้นะคะ บอกเลยนะคะ เป็นลูกค้าเกรดตลาดบนทั้งหมดเลยนะคะ เพราะครูเจอลูกค้าส่วนใหญ่จะเป็นเช่นนี้ บ้านถูกๆเนี่ยเขาจะไม่ซื้อ เพราะเขายอมรู้ว่าบางทีเนี่ยอาจจะแบบเออนะ มันไลฟ์สไตล์หรือว่าลักษณะเขาเรียกอะไรอ่ะ อ่า แบบบางทีมันอาจจะไม่ ไม่โดนใจหรือว่าอะไรก็แล้วแต่ แต่สิ่งที่แตกต่างมันคือนะคะ บางครั้งความเป็นโมเดิร์นหรือ อ่า สไตล์ในการสร้างบ้าน บ้านแต่ละแบบแต่ละสไตล์นั้นมีเจ้าของ เพราะฉะนั้นวันนี้สังเกตเห็นนะคะว่า บ้านที่เป็น Luxury Luxury House หรือ Penthouse หรืออะไรก็แล้วแต่ ไม่มีว่าจะขายไม่ได้นะคะ เพราะฉะนั้นอยากจะบอกทุกคนว่าทุกบ้านเนี่ยทุกระดับทุกเกรดทุกเลเวลนั้นมีเจ้าของหมดเลย และนะบอกเลยว่าบ้านราคาอ่าพรีเมียมพรีเมียมเนี่ยสูงๆเนี่ยบ้านราคาสูงๆนะคะ ขายดีนะคะ ไม่ได้ว่าขายไม่ได้ เพราะฉะนั้นเห็นไหมคะ ลูกค้าคนพูดง่ายๆในประเทศไทยอ่ะ ห้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ยเป็นลูกค้านะ ห้าเปอร์เซ็นต์ คือเป็นพูดง่ายๆว่าคนมั่งคั่งร่ำรวยนั่นแหละ เออนะคะ แล้วประเทศเรามีประชากร เจ็ดสิบ ล้านคน ถัวเฉลี่ยแล้วนะคะ รวมไปรวมมาเนี่ย คนรวย สามจุดห้า ล้านคนนะคะ เพราะฉะนั้นวันนี้การที่จะขายบ้านมีบ้านสร้างบ้านออกมานะ ลูกค้า สามจุดห้า ล้านคนนี้ เขามักจะเลือกซื้อบ้านในราคาที่สูงพอสมควร เพราะเขาอยากได้ของที่ดีที่สุดนั่นเองนะคะ เห็นไหมคะ คุ้มค่าในการที่จะจ่ายอะไรออกไป เพราะความคุ้มค่านั้นมันมีอะไรหลายๆอย่างตอบโจทย์ไลฟ์สไตล์ในการใช้ชีวิตของเขาที่เขาจะอยู่กับบ้าน เพราะบางคนอยู่บ้านทั้งชีวิต เก็ตไหมคะ คือต้องการอะไรที่ดีที่สุดอะ บางครั้งไม่ต้องออกไปข้างนอก ฉันก็มีความสุขได้เมื่อฉันอยู่ที่บ้าน และที่สำคัญนะคะ อยู่กับครอบครัวแล้วรู้สึกอุ่นใจมีความสุขนะคะ เพราะฉะนั้นวันนี้นี่คือนะคะ วันนี้เนี่ยไลฟ์นี้อยากจะบอกว่าบ้านณเวลานี้นะคะ ไม่ว่าเป็นบ้านเดี่ยว บ้านแฝดนะคะ หรือเป็นทาวน์เฮาส์ สามบ้านเนี้ยลักษณะบ้านเนี่ยตอบโจทย์ลูกค้าอย่างมาก และขายดีขึ้นเรื่อยๆเลยนะคะ ยอดไม่มีตกนะ ครูว้าวมากๆ เพราะฉะนั้น เพราะฉะนั้นวันนี้นะคะ ใครก็ตามที่เจอไลฟ์นี้คุณโคตรโชคดีค่ะ เพราะคุณได้อัปเดตว่าณเวลานี้อะไรกันที่มันมาแรงและขายดี ช่วงนี้มันเป็นเรื่องของบ้านนะคะ บ้านเนี่ยขายดี เพราะว่าพฤติกรรมผู้บริโภคนั้นเปลี่ยน ผู้คนเปลี่ยนมาทำงานที่บ้านกันเยอะขึ้น และหลายๆคนนะคะ ก็เลือกหาซื้อบ้านกัน คือมีความจำเป็นมากกว่าที่จะไปอะไรคะตอนนี้ อย่าลืมนะคะ ใช่อยู่คอนโดมันอาจจะตอบโจทย์ แต่อาจจะแบบเป็นในลักษณะของคนโสด หรือนะคะ เขาเรียกว่า อ่า เป็น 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 เป็นอีกกลุ่มหนึ่งนะคะ ที่ไม่ใช่ครอบครัวใหญ่ อาจจะเป็นคนโสด คนแต่งงานแล้วนะ แต่งงานแล้วก็อาจจะมีกันอยู่กันแค่สองคนเลยแบบนี้ ยังไม่มีครอบครัวใหญ่ๆ เพราะฉะนั้นก็ยังคงไม่ใช่ ช่วงนี้ก็ขายนะคะ ขายได้ค่ะ แต่ยังไม่ดี ก็หลายๆโครงการก็ยังคง drop เอาไว้นะคะ แต่ในส่วนของที่ใครที่เล่นนักเป็นนักเล่นอสังหา แล้ว อ่า เขาเรียกว่าเก็บไว้ทำกำไร หรือปล่อยให้ผู้เช่า อันนี้ยังคงมีคนเช่าอยู่ มันก็นะคะ หรือหลายๆ อ่า โครงการนะคะ ตอนนี้ก็ยังคงนะคะ ก็ยังคงชะลออยู่ แต่ครูเห็นนะคะ ทุกโครงการก็ยังคงนะ ต่อให้ชะลอยังไง เขาก็ต้องสร้างต่อไปนะคะ เพื่อที่ว่า อย่าลืมนะคะ เนี่ยประเทศเรานะวันนี้เป็นวันที่เริ่มเปิดประเทศใช่ไหมที่ให้นักท่องเที่ยวนะคะมาเดินทางมาท่องเที่ยวไม่ว่ากรุงเทพกรุงเทพพัทยานะคะเชียงใหม่ภูเก็ตนะคะในส่วนของพังงาหรืออะไรแบบนี้นะหลายๆจังหวัดนะเปิดประจวบคีรีขันธ์นะหัวหินในพวกนี้เห็นไหมคะเพชรบุรีเนี่ยห้าหกจังหวัดนี้เริ่มเปิดแล้วนะคะเพราะฉะนั้น อย่าลืมนะคะ เมื่อไหร่ก็ตามที่เปิดประเทศแล้วมีนักท่องเที่ยวเข้ามาเนี่ยท่องเที่ยวเนี่ย รายได้เศรษฐกิจมันก็จะค่อยๆฟื้นตัวดีขึ้นนะคะ ก็ครูก็ขอภาวนาว่าให้ทุกสิ่งทุกอย่างนั้นนะมันดีขึ้นเร็วๆนะคะรวมถึงนะขอให้นะโควิดนะหรือว่าจะเป็นน้องน้ำก็ดีนะคะช่วงนี้ ให้แบบน้ำแบบเออค่อยๆแบบหมดไปหมดไปนะในที่สุดนะคะเพราะว่าเราจะได้กลับมาเป็นปกตินะคะหลายคนคงเขาเรียกว่าอะไร คือคงไม่แบบมีใครชอบใจเนาะแบบโหใส่แมสอยู่ตลอดเวลาอะไรแบบนี้ถูกต้องไหมคะเพราะฉะนั้นวันนี้นะครูก็เป็นกำลังใจนะคะครูก็หวังว่า ยังไงก็แล้วแต่นะคะ ประเทศเราหรือเศรษฐกิจเนี่ยมันจะดีขึ้นดีวันดีคืน และอย่าลืมนะคะทุกคนก็ต้องดูแลสุขภาพตัวเองด้วยนะคะเพราะเมื่อถึงเวลาที่ทุกสิ่งทุกอย่างกลับมาเป็นปกติเนี่ยเราจะได้เขาเรียกอะไรจะได้มีสุขภาพที่ดีเพื่อที่จะ ต้อนรับหรือเราจะได้ทำอะไรใหม่ๆ เก็บนะความมีสุขภาพดีของเราไว้เพราะถ้าสุขภาพไม่แข็งแรงนะคุณจะไปเที่ยวไหนมันก็มันก็ไม่สนุกแล้วอ่ะจริงไหมเพราะฉะนั้นวันนี้นะคะสุขภาพร่างกายเป็นสิ่งที่สำคัญครูนะคะเป็นกำลังใจกับทุกคนนะคะวันนี้ก็เชื่อแน่ว่านะคะไลฟ์นี้จะทำให้ใครหลายๆคนนะคะได้เข้าถึง และเข้าใจนะคะว่าณ วันนี้ทุกสิ่งทุกอย่างนั้นนะคะไม่มีอะไรที่มันจะอยู่แบบ ถาวรนะคะมันต้องมีเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีขึ้นโอเคไหมคะ ก็หวังเป็นเช่นนั้นนะคะก็ขอให้ทุกคนนะคะดูแลรักษาสุขภาพกันด้วยนะครูก็ย้ำนะคะไลฟ์นี้เป็นหนึ่งไลฟ์นะคะที่มาอัปเดตในเรื่องของอสังหาว่าช่วงนี้ตัวไหนกันนะที่มาแรงแล้วขายดีขึ้นนะคะและคาดว่าจะดีขึ้นอย่างถาวรเพราะว่า ด้วยพฤติกรรม <coughs> ขออภัยนะคะด้วยพฤติกรรมของผู้บริโภคนะที่เปลี่ยนแปลงไปและด้วยไลฟ์สไตล์ที่ อ่าตอนนี้พูดง่ายๆว่าตัวสินค้าหรือบ้านเนี่ยมันตอบโจทย์ผู้บริโภคหลายๆสิ่งหลายๆอย่างนะที่เขาสร้างออกมาเนี่ยให้ รับรองรับกับไลฟ์สไตล์ที่เขาต้องอยู่บ้านกันมากขึ้นเพราะฉะนั้นนะคะ ลูกค้าก็ต้องเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ คือ เลือกนะพร้อมแล้วที่เขาจะซื้อและเป็นเจ้าของเพราะฉะนั้นวันนี้นะคะ ครูก็ยังคงเห็นนะคะหลายๆโครงการหน้าบ้านก็ยังคงสร้างกันต่อไปนะคะ ไม่มีว่าจะหยุดสร้างนะเพราะว่าประเทศเริ่มเปิดขึ้นแล้วนะคะ มีทั้งบางครั้ง นักท่องเที่ยวเข้ามาหรือมีนักท่องเที่ยวที่เขาต้องการที่จะลงทุนในบ้านในอะไรต่างๆนานาเนี่ยช่วงนี้ก็เริ่มขึ้นแล้วนะคะเพราะฉะนั้นก็เชื่อแน่ว่านะคะยังไงก็แล้วแต่อสังหาก็ยังคงไปได้เรื่อยๆยังคงค่าไม่ตายนะคะกี่ปีมาแล้วนะคะอสังหาก็ยังคงอยู่เพราะฉะนั้นนะคะใครก็ตามที่ช่วงนี้ทำในเรื่องของอสังหาก็ใจเย็นๆนะคะครูเชื่อแน่ว่ามันจะเปลี่ยนแปลงไปในทางทิศทางที่ดีขึ้นก็ขอให้นะทุกสิ่งทุกอย่างนั้น ให้เรานะคะอดทนให้เป็นนะใจเย็นให้มากพอรอคอยให้ได้นะคะแล้วเมื่อถึงเวลานั้นมาถึงนะคะทุกคนก็จะได้เก็บเกี่ยวนะผลลัพธ์ที่มันหอมหวานเนาะเออนะคะเพราะฉะนั้นเป็นกำลังใจให้กันและกันนะคะคราวหน้าจะมีสาระอะไรดีมาแบ่งปันติดตามกันนะคะถ้าไม่อยากพลาดการติดตามสาระดีๆทุกวันที่ครูมาแบ่งปันในเพจนะคะครูอสังหาก็ติดตามไว้นะคะกดติดตามไว้ในช่อง YouTube Instagram หรือว่าใน ไอ จี เนี่ยเป็นการแบ่งปันเรื่องราวของความรู้ทั้งสิ้นนะคะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของจิตวิญญาณนะคะธุรกิจหรือว่าจะเป็นในส่วนของอสังหานะคะ และหลายๆเรื่องราวก็ครบนะอยู่ในช่องนี้ติดตามกันนะคะครูเป็นคนหนึ่งที่นะสี่ปีมาเนี่ยก็แบ่งปันตลอดเวลานะคะไม่มีว่านะทุกสิ่งทุกอย่างนั้นไม่เคยเก็บเงินใครเพราะฉะนั้นวันนี้สิ่งต่างๆบางครั้งนะถึงให้ฟรีอาจจะไม่มีคุณค่าแต่ใครที่รู้คุณค่าและเป็นเจ้าของมันเอาไปลงมือทำหรืออะไรก็แล้วแต่ ทุกสิ่งทุกอย่างครูอยากจะบอกว่าทุกไลฟ์ทุกครั้งเนี่ยมีเจ้าของค่ะครูก็ดีใจนะที่ใครก็ตามที่โชคดีเจอครูโชคดีมาแล้วเขาเรียกว่าเก็บนะเก็บเกี่ยวเรื่องราวต่างๆความรู้หรืออะไรต่างๆนานาลองไปลงมือทำค่ะเพราะครูนั้นแบ่งปันสุดจิตสุดใจ ถ้าครูนะคะทำได้แล้วแล้วครูจะเอามาแบ่งปันอันไหนที่ครูทำไม่ได้ครูก็จะบอกว่าอันเนี้ยยังยังไม่ใช่นะคะโอเคไหมทุกสิ่งอย่างนะแบ่งปันจากประสบการณ์จริงเพราะฉะนั้นใครก็ตามนะที่ติดตามครู มาตั้งแต่รุ่นรุ่นแรกๆเลยนะก่อนที่จะเข้าวงการมานะ สามสี่ ปีในก่อนหน้านั้นย้อนไปนะคะเขาก็จะรู้จักครูดีนะคะเพราะฉะนั้นว่าครูเองก็เป็นคนหนึ่งที่ไม่ได้มีต้นทุนนะคะและมาวันนี้หน้าตาชีวิตเนี่ยเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีขึ้นมาก นะสวยและรวยมากค่ะทุกคนนะคะมีความสุขนะเลยได้มาแบ่งปันทุกคนได้เพราะถ้าไม่มั่งคั่งเหลือเฟือมากพอครูครูก็นะคะคงไม่ได้ออกมาแบ่งปันผู้คนแบบนี้เพราะฉะนั้นอยากให้ทุกคนนั้นมีชีวิตที่ดีขึ้นนะคะครูไม่รู้หรอกค่ะว่าบางครั้งเนี่ย คำสอนหรืออะไรหลายสิ่งหลายอย่างที่ครูแบ่งปันไปอาจจะไปทำให้ชีวิตของใครหลายๆคนดีขึ้นครูก็ยินดีและขอบคุณทุกคนนะคะที่เข้ามาเป็นกำลังใจกันเสมอๆใครที่ได้แชร์อะไรนี้ออกไปก็ขอบคุณสุดจิตสุดใจคราวหน้าสาระอะไรที่นะคะจะเป็นเรื่องราวดีๆที่มาแบ่งปันติดตามกันนะคะแล้วเราเจอกันใหม่วันนี้ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ บ๊ายบาย